น้องเดี๋ยวน้องติด เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวนะ พอยังไม่ถึง1 นาที กองลูกเสือเกียรติยศ ตรงทำความเคารพประธานในพิธีตรงหน้าระวัง วัญญาพุทธ ข้าพเจ้านายณัฐชัยปาลบุตรผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนบ้านกระเปาะในนามสำนักงานลูกเสือจังหวัดปัตตานี ผู้บังคับบัญชาลูกเสือกองเกียรติยศนำเนตรนารีจำนวน32นายปฏิบัติหน้าที่กองเกียรติยศเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าครับ รี อ้าว
กับผม นายพิเชษฐ์ปัญญาบุตรรองผู้อำนวยการสำนักงานลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาปัตตานีเขต1ปฏิบัติราชการแทนหัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดปัตตานี ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี การจัดงานวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี 2566 ของจังหวัดปัตตานีในวันนี้ชาวลูกเสือผู้บำเพ็ญประโยชน์ตามลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
เสือตรง เตรียมถวายราชสดุดี ตั้ง ข้าลูกเสือ
บ่มนิสัยให้มีใจรักชาติ ศาสนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จ พระรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 6 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ข้าพระพุทธเจ้า ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี รองประธานคณะกรรมการลูกเสือจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วย บุคลากรทางการลูกเสือ ลูกเสือ เนตรนารี และพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เป็นอัครศาสนูปถัมภก และพุทธมามกะมหาราชาธิราช ช่วยพิทักษ์รักษาเอกราช และอธิปไตยของสยามให้ดำรงคงมั่น ทรงวางรากฐานการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ทรงเปี่ยมด้วยพระราชอัจฉริยภาพ ด้านอักษรศาสตร์ ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ด้านการศึกษาประวัติศาสตร์โบราณคดี เพื่อหนุนนำให้ชาวสยามได้ตระหนักรู้ว่า ชาติไทยนี้มีตำนานและประวัติศาสตร์ ซึ่งควรค่าแก่การหวงแหนและปกป้องรักษา จำเป็นต้องมีกำลังกองทัพที่เข้มแข็ง ประชาชนมีสำนึกในความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์อาสมัครพลเรือนขึ้น เมื่อวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2455 โดยพระราชทานชื่อว่ากองเสือป่า เพื่อฝึกหัดข้าราชบริพารและพลเรือน ให้มีความรู้ความสามารถอย่างทหาร ทรงรับเป็นพระราชธุระในกิจการทั้งปวงกองกำลังสำรองของกองทัพบกและตำรวจ ในยามที่บ้านเมืองอยู่ในภาวะคับขันได้อย่างแท้จริง ทรงฝึกอบรมลูกเสือร่วมกับเสือป่าด้วยพระองค์เอง และมีพระราชประสงค์ให้นำกิจการลูกเสือเผยแพร่ไปสู่โรงเรียนต่างๆ ทั่วพระราชอาณาจักร เพื่ออบรมเยาวชนให้มีใจกล้าหาญเข้มแข็ง อดทน มุ่งบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและส่วนรวม จึงยังคงเจริญรุ่งเรือง และพัฒนาก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปตามกาลสมัยจวบจนทุกวันนี้ ทรงพระราชทานแนวพระราชดำริ ให้มีการอบรมกุลธิดา โดยวิธีการแบบแผนของลูกเสือ ด้วยทรงเห็นว่าเด็กผู้หญิง ย่อมเป็นกำลังและสร้างประโยชน์แก่บ้านเมืองได้เช่นเดียวกัน จึงทรงร่างข้อบังคับลักษณะปกครองคณะเนตรนารีขึ้น แต่ยังไม่ทันสำเร็จการ พระองค์เสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 ให้สมดังพระราชประสงค์ ประพฤติปฏิบัติตามคำปฏิญาณ และกฎของลูกเสือ มุ่งบำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่น ตลอดจนประเทศชาติบ้านเมืองอันเป็นที่รักหวงแหนยิ่ง หากดวงพระวิญญาณทรงทราบด้วยญาณวิถีใดๆก็ตาม จงสริต ดัง วังวฤหาสฤทัย ดุจจะถวายชัย ชโย ท่านผู้อำนวยการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาปัตตานีเขต 1 เขต 2 เขต 3 สพม.ปัตตานี สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดปัตตานี สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดปัตตานี ศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดปัตตานี โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ 40 จังหวัดปัตตานี ประธานคณะกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดปัตตานี ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และลูกเสือตลอดจนเนตรนารีที่รักทุกคนทุกท่านครับแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อถวายเป็นราชสักการะแด่พระองค์ท่าน ซึ่งเป็นประเพณีซึ่งลูกเสือก็ได้ถือปฏิบัติสืบมาของวินัย ความซื่อสัตย์สุจริต ความอดทน และการเสียสละ
แล้วลงแล้วยัง ลงแล้ว เดี๋ยวลำดับที่หนึ่ง อันดับที่สอง